พาคุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์ที่นี่จัดใหญ่จัดเต็มทีเดียวสำหรับงาน ICONSIAM THAICONIC SONGKRAN Celebration 2025 ภายใต้ธีมสาดสนุกมหาสงกรานต์สายธารแห่งเสน่ห์ไทยค่ะทีมข่าว NBT ของเราไปปักหลักนะคะติดตามบรรยากาศความสนุกสนานกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็แอบกระซิบมาว่าช่วงเย็นนั้นบรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมากทีเดียวติดตามบรรยากาศสดกันค่ะจากคุณชัยชนะโรจน์ธนาพงศ์รายงานสดเข้ามาจากศูนย์การค้าไอคอนสยามเชิญคุณชัยชนะค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับ คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่ายิ่งใกล้ค่ำนะครับ บรรยากาศยิ่งคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับ กับสงกรานต์ไอคอนสยามนะครับ ซึ่งปีนี้เรียกได้ว่าจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว และวันนี้คือวันที่ 3 ของการจัดงาน และถือเป็นวันแรกนะครับของช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ 2568 ซึ่งบรรยากาศก็จะเห็นได้นะครับว่าข้างหลังผมเนี่ยมีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ มาสาดน้ำสงกรานต์นะครับ ถือปืนฉีดน้ำเนี่ยมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคึกคักนะครับ แล้วก็เฝ้ารอคอยนะครับมินิคอนเสิร์ตของศิลปินที่จะมีในอีกสักครู่หนึ่งครับ ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับจนถึงณขณะนี้เรียกได้ว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขความสนุกและชุ่มฉ่ำทั่วพื้นที่ริเวอร์พาร์คของศูนย์การค้าไอคอนสยามนะครับที่มีทั้งท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ สวมเสื้อลายดอกสะพายปืนฉีดน้ำมาร่วมเล่นน้ำกันอย่างคึกคักนะครับรวมไปถึงประชาชนนะครับที่มากันเป็นครอบครัว ซึ่งทางไอคอนสยามก็ได้มีการกั้นโซนเล่นน้ำสำหรับเด็กและครอบครัวเพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมงาน รุ่นเยาว์อีกด้วยนะครับ โดยนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานเล่นน้ำครั้งนี้ ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่ารู้สึกประทับใจทั้งแสงสีเสียงจัดหนักจัดเต็ม รวมไปถึงจุดเล่นน้ำที่มีน้ำให้เติมตลอดเวลา จึงอยากจะชวนให้ทุกคนมาเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกันครับ การไอคอนสยามที่แรกเลยป่ะครับเนี่ย
ใช่ฮะเป็นวันแรกแล้วก็ที่แรกเลยครับผม
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
บรรยากาศก็บอกเลยครับว่าสนุกมากครับผมนี่คือมาแป๊บเดียวคือเปียกตั้งแต่หน้าทางเข้าเลยครับผมใช่ครับผม
โอ้โห แล้วทำไมเราถึงเลือกมาที่เนี่ยครับ
รู้สึกว่าปีนี้เขาดูจัดแบบมีอะไรกว่าปีที่แล้วเยอะอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเอ้ยมาลองดูดีกว่าก็ไม่ได้ไกลมากครับผมใช่
อ๋อแล้ววางแผนว่าทั้งสงกรานต์ตลอด6 วัน 5 วัน 6 วันนี้จะอยู่ที่นี่เลยบ้างหรือว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง
เอ้ยก็ต้องมีไปที่อื่นบ้างครับผมต้องไปหลายๆที่สนุกไปจอยๆหลายที่ดีกว่าใช่
ตรงนี้ก็จัดงานค่อนข้างดีค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ครบวงจร อ๋อดีมากเลยค่ะ แล้วก็ดูผู้คนเยอะแยะ แล้วก็ปีนี้หนูรู้สึกว่า คนให้ความสนใจมากค่ะ แล้วก็น้องก็ตื่นเต้นครั้งแรกของน้องค่ะ สงกรานต์ปีนี้นะคะจะเชิญชวนคนที่ยังไม่มี plan จะไปไหนนะคะ ยังไม่ไปต่างจังหวัดหรือว่ายังไม่ได้กลับบ้าน ก็คือ มาเล่นที่นี่ได้เลยค่ะ ที่ไอคอนสยามค่ะ สนุกมากเพื่อนๆเยอะแล้วก็มีน้ำไว้คอยบริการทุกจุดค่ะ
สำหรับการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ของทางไอคอนสยามในปีนี้นะครับ ก็ใช้ชื่อว่า ICONSIAM THAICONIC SONGKRAN Celebration 2025 ชูแนวคิด The Legendary Festival of Waters สาดสนุกมหาสงกรานต์สายธารแห่งเสน่ห์ไทย ถ่ายทอดคุณค่าประเพณีสงกรานต์ในทุกมิติความเป็นไทย โดยมีการจัดกิจกรรมไฮไลท์มอบประสบการณ์สนุกสไตล์ไทย กับ 5 must experience เสน่ห์แห่งสงกรานต์ไทยที่พร้อมสร้างความประทับใจให้กับผู้มาร่วมงานในทุกอรรถรสนะครับ อาทิ สุขสงกรานต์ Water Tower นะครับ ซึ่งสูงตั้ง 9 เมตรนะครับ พร้อมเอฟเฟกต์น้ำสุดอลังการ โซน Dry and Dash ซึ่งเป็นบริการเป่าตัวให้แห้งนะครับ แล้วก็แลนด์มาร์คเจดีย์ไซน์ขนาดยักษ์บนห้างไอคอนสยาม จุดสรงน้ำพระนะครับ เสริมสิริมงคลรับปีใหม่ไทย กับพระพุทธรูปหินอ่อนแห่งพระอุโบสถสีน้ำเงินจากวัดร่องเสือเต้นจังหวัดเชียงราย นอกจากนั้นแล้วนะครับ เมื่อเวลา 16:30 นาทีที่ผ่านมา ก็ได้มีการจัดขบวนสงกรานต์สุดตระการตานำโดยลีน่าลลินา และหมิวนัชชานะครับ ที่มาปรากฏตัวในฐานะนางทุงสะเทวีนะครับ ซึ่งเป็นนางสงกรานต์ประจำปี 2568 ซึ่งเรียกได้ว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจและความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และก็ชาวต่างชาติจากทั่วโลกที่มาท่องเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ในไทยในปีนี้ได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับและอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับจากน้องมิลลีนะครับที่เวทีใหญ่ด้านหลังผมนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่มีที่ไปนะครับ ว่าจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนในค่ำวันนี้ก็สามารถมาที่ไอคอนสยามได้ ซึ่งจะเปิดถึง 3 ทุ่มเลยทีเดียวนะครับ และตลอดช่วงสงกรานต์วันนี้นะครับตลอดช่วงสงกรานต์ในปีนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้มี plan จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวที่ไอคอนสยามแห่งนี้กับงาน ICONSIAM THAICONIC SONGKRAN Celebration 2025 นะครับ ซึ่งจะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 เมษายนนะครับ ช่วงนี้ผมเตรียมอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขออนุญาตไปเล่นน้ำสงกรานต์ก่อนนะครับ ขอให้ทั้งสองท่านถ้าเลิกงานแล้วก็อย่าลืมมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไอคอนสยามด้วยกันครับ
ค่ะขอบคุณคุณชัยชนะค่ะ เป็นบรรยากาศสดเข้ามาจากบริเวณไอคอนสยามค่ะ
อา